ฮัลโหลครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report นะครับ ครั้งที่ สิบเจ็ด ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสี่ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ หน่วยงาน audit มีการดำเนินการดูแลรถยนต์นะครับ ของหน่วยงาน Marketing นะครับ เป็นการล้างรถโดยน้องเต้ยเป็นคนล้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของ WeCare นะครับ มีอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนะครับ เป็นในส่วนของตัวการติดตามหนี้นะครับ ในปัจจุบันมีลูกหนี้คือคุณราตรีและคุณสามภพนะครับ คุณราตรียังไม่จ่ายเข้ามาเลยนะครับ และส่วนคุณสามภพน่าจะ จ่ายเข้ามาแล้วนะครับ ในงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็มีการนำเช็คมาเป็นหลักค้ำประกันของปี หกสิบ นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะ นำไปให้กับน้องเอกซึ่งเป็นเลขาพี่ก๊อฟน้องเอกน่าจะได้นำมอบให้กับพี่ก๊อฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของตัว คาสิโนนะครับ คาสิโน week นี้เป็น week ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเจ็ด นะครับ เรามาดูภาพรวมของการสมัครใหม่ฝากถอนว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราเริ่มที่วันที่ สิบ นะครับ เราเริ่มวันที่ สิบ นะครับ มีผู้สมัครใหม่ทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด รายเป็นเงิน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบ นะครับ เติมเงิน สามแสนเจ็ดหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เป็น income รวมนะครับ ทั้งสิ้น สามแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ถอน สามแสนสามหมื่น นะครับ income วันนั้นกำไรอยู่ที่ ห้าหมื่นหกร้อยสิบเอ็ด บาทนะครับ วันที่ สิบเอ็ด สมัครใหม่ทั้งสิ้น ยี่สิบหก รายเป็นเงิน สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาท เติมเงิน สี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ จะเห็นได้ว่าตัวนี้น่าจะเป็นการโยกนะครับ โยกยูทนะครับ จากจากอีกเว็บหนึ่งมาเป็นอีกเว็บหนึ่งนะฮะคือถอนแล้วก็ฝากใหม่นะครับ income รวม สี่แสนห้าหมื่นสามพัน ถอน สามแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ กำไรอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ วันที่ สิบสอง สมัครใหม่ ยี่สิบเอ็ด ราย หกหมื่น เป็นเงิน หกพันห้าร้อย นะครับ เติมเงิน สามแสนสี่หมื่นสองพัน นะครับ income รวม สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ถอน สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กำไร หกหมื่นสองพัน นะครับ วันที่ สิบสาม นะครับ เติมเงิน สมัครใหม่ ยี่สิบเก้า ราย เป็นเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบ บาทนะครับ เติมเงิน ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพัน income รวม ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ ถอน สามแสนสามหมื่น นะครับ กำไรอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับ จนถึงวันที่ สิบถึงสิบเจ็ด จะถึงวันที่ สิบเจ็ด สัปดาห์หน้านะครับ ตอนนี้มีกำไรของ week นี้อยู่ที่ สามแสนห้า สามแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนภาพรวมของเดือนกรกฎานะครับ ตอนนี้มีผู้สมัครใหม่ทั้งสิ้น สามร้อยหก คน เป็นเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน นะครับ เติมเงิน สาม หกล้าน สามแสนหกหมื่นสี่พัน นะครับ income รวม หกล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถอน สี่ล้านแปดแสนสองหมื่นสองพัน นะครับ income รวมอยู่ เอ่อ กำไรอยู่ที่ หนึ่ง ล้านหกแสนแปดหมื่น แปดพัน นะครับ ก็รอไปอีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ฤดูกาลของฟุตบอลก็จะน่าจะเปิดขึ้นสถานการณ์อะไรต่างๆน่าจะกลับมาดีขึ้นนะครับอดทนอีกนิดหนึ่งนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของตัวการ เคลื่อนไหวเงินนะครับในช่วงที่ผ่านมาของสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่วันที่ สิบถึงสิบสี่ นะครับแต่ยังไม่รวมวันที่ สิบสี่ นะครับเนื่องจากพี่ตั้นยังไม่ส่ง Excel เข้ามานะครับฝากเงินเข้าประนอม หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เติมเงินเข้าหนูโอบัญชีสุวิการอยู่เออเติมเงินเข้าบัญชีหนูโอเป็นถังเก็บนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นสองพัน เติมเงินเข้าบัญชีสุ มนจันทร์ สี่แสนสามหมื่นแปดพัน นะครับเติมเงินเข้าสู่วิการหน้างาน แปดแสนเก้าหมื่นสามพัน เคลียร์ปันผล สี่แสนห้าหมื่นสองพัน นะครับเคลียร์กระดาน หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน แล้วก็นอกเกมอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน ส่วนอื่นที่เพิ่มเติมเข้ามาในสัปดาห์นี้เป็นการประชุมร่วมกันระหว่างพี่ก๊อฟพี่ต้อมน้องที่จัดทำโปรแกรม ตรวจสอบเงินและผม ผมแล้วก็น้องตั้นแล้วก็น้องนิวนะครับร่วมกันประชุมแล้วก็ทำ ข้อสรุปของในตัวโปรแกรมตรวจสอบเงินนะครับน่าทำให้การทำงานของพี่ตั้น ตรวจสอบรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ เห็นอัปเดตล่าสุดก็คือที่พี่ก๊อฟแจ้งกับตั้นในกลุ่มก็คือว่าน่าจะได้ใช้งานวันวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะเราจะรายงานความคืบหน้าในการใช้โปรแกรมนี้ต่อไปนะครับขอจบรายงาน weekly report ในงานตรวจสอบภายในเพียงเท่านี้ครับ